สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กับเกม Blue Archive อีกครั้งนะครับผมก็ผมปอฟิตนะฮะ ก็วันนี้เราจะมาเปิดกาชานะครับผมก็ไปกันเลยครับผมไม่รอช้านะฮะ เป็นตู้ใหม่นะผมที่เข้ามานะผม
ブルーアーカイブ。準備万端です。さあ、起きる時間よ。
Blue Archive。最善を尽くします。あら先生、こちらでもお会いしましたね。耐え難い誘惑です。
เรามาเริ่มกันเลยครับผม เราจะเริ่มจากตั๋วฟรีนะครับ ที่มีถึง ยี่สิบ นะครับ ยี่สิบ โล ไปครับ โอ้โห ใบแรกนี่ชมพูเลยฮะ แน่นอนครับ ดาวนะครับผม วาดดาวให้น้องนะครับ สักสี่ดวงเป็นไง ตึงๆ มาเปล่า โอ้โห ลุงสองครับผม โอ้โห เปิดมาเข้มเกินฮะ เปิดมาได้เลยเปล่า โอ้โห มาถึงได้เลยครับ ตัวใหม่ครับ
先生、先生、下です。わあ、びっくりしましたか、先生。
อาริสึนะครับผม ได้ครับ สีฟ้าเหมือนกันนะครับผม อ่า ข้าม ข้าม ข้ามนะครับ ซ้ำนะฮะ สิบโลแรกของผม ใหม่อีกไหมครับ ผมไม่ใหม่แล้วครับผม เก่าครับ ซ้ำครับ อาซึนะบันนี่เกิลครับผม ว้า ข้ามครับ skip ผมนึกว่าจะมาสิบโลแรกเลยนะครับเนี่ย โอ้โห ไม่เป็นไรครับ เปิดต่อครับ ตั๋วฟรีครับ มีเยอะ สิบ สิบใบฟรีครับ สิบนี้ไม่เจ็บมาก โอ้ฟ้าฮะ วาดวง วาดวาดไม่เป็นเลยครับ เจอสีฟ้านะครับ เกลือนะฮะ สีชมพู โอ้ ลุงสองใบอีกแล้วครับผม โอ้โห โคตรเวอร์เลยฮะ ใครผู้ชมดูนี่โกรธผมแน่นอนครับผม ใครที่เล่นเกมนี้นะฮะ ผมเชื่อครับผม สามหรือเปล่า เฮ้ย ตัวใหม่อีกแล้ว เตรียมพร้อมสำหรับ ฮาโลเซฟ อ่านไม่ทันครับ แต่มาแล้วครับผม ยี่สิบโลแรกครับผม มาฮะ มาอีกใบหรือเปล่าครับ คู่กันเลยไหม ไม่ครับผม โอเคครับผม มีโอลีนะครับ โอเคครับ ผมได้แล้วครับผม จบคลิปเลยหรือเปล่าเนี่ย เร็วเกินนะฮะ ยี่สิบโลแรก รวดเร็วนะครับผม จัดให้ครับ สิบโลครับที่เป็นสีฟ้า เอ่อถ้าเราวาดมั่วๆเราจะได้สองลุงงั้นเราวาดแบบหน้าจุดแล้วก็ยิ้มให้นะฮะหนึ่งทีแลบลิ้นไม่ทันนะครับผมอันนี้เกลือฮะ เข็มปิด แต่ไม่เป็นไรครับยี่สิบโลแรกเราคุ้มนะครับแต่เรายังไม่หยุดนะครับไปครับไปครับมีเยอะครับ โอ้ฟ้าครับ เอาละฮะสี่สิบโลครับผมผ่านไปครับไปที่โลที่ห้าสิบครับผม วู้ม่วงแล้วฮะอย่างนี้ต้องวาดวาดอะไรน้องถึงจะออกนะครับผมวาดที่เป็นก้อนกลมๆครับผมขีดวงกลมๆไว้นะฮะพอน้องออกนะครับเรียบร้อยครับผม ไปครับเซ็นอนุมัติครับ เคาะไปหนึ่งที สองลุงมา มีลุงเดียวครับผม มีไหมครับ ไปที่สิบนะครับผมลุงอันนี้ฮะมาฮะ ซ้ำครับผมเป็นเซนาครับผมไม่นะ ได้ครับเซนาออกก็ยังดีครับผมดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะครับ ไปครับเปิดครับโอ้โหฟ้าฟ้าอีกแล้วครับวาดวงกลมๆฮะเผื่อออก มาครับ ออกไหม ออกออกเป็นฟ้ากับทองแล้วผมโอ้โหเคมปิด skip ฮะให้ไวครับ หกสิบโลครับเอาครับอัตราการเปิดนะครับเท่ากันแล้วครับผม โลที่แปดสิบครับ ไปโลครับ แปดสิบโลไปต่อครับผมอย่าไปยอมครับโอ้โหวาดดาวให้แล้วผมขอห้าดาวฮะวาดทันไหมเฮ้ยทันด้วยนะครับแล้วโอ้โหขีดค่าไม่ทันนะ ดาวของผมครับ โอ้โห อยู่ใบที่หกฮะ ครับ ออกไหมครับ ต่อไปครับพึบ พึบ ได้ครับโอ้โห อ๋อโอเคครับเราเปิดต่อครับผมไปฮะ โอ้ลุงโอ้โหลุงอีกแล้วครับผมดีจริงๆเลยฮะวาดหัวใจเป็นหนึ่งทีครับผม นี่ฮะแล้วกดยิ้มไปครับนั่นมันหน้าบึ้งนี่นะไม่นะน้องไม่ออกแน่เลย โอเคครับเราได้ลุงใบที่เจ็ดฮะ ไปครับ ยูกะครับผมยูกะร่างธรรมดา ไม่ได้ pick up ใดๆ ไปฮะ และก็ ตัวใหม่หรือเปล่า เฮ้ย ได้เลยโอ้โห สองร้อยโลได้เลยว่ะ โอเคครับไปฮะฟ้าครับโอ้โหฟ้า เข็มปิด เข็มปิด ดึงอโลนาอโลนา เอาเหลืองไปเสียนะอโลนาบอก ห้าสิบโลครับไม่เป็นไรครับชิวๆครับไปครับโอ้ มาแล้วฮะลุงที่หายไปตั้ง สี่สิบห้าสิบ โลครับผม เอาละครับเราเซ็น วาดดาวให้เขานะครับผมแล้วก็หน้ายิ้มนะฮะ แล้วก็แลบลิ้นหนึ่งทีนะครับ เรียบร้อยครับผมมาแน่นอนฮะ มาใบหนึ่งครับใบที่สองด้วย ตัวใหม่หรือเปล่า วู้ฮู้ โอ้โห เสนาครับผม ตีหน้าผมนะ อาโลน่าปุ้งโอ้โหลุงครับผม ดีฮะแล้วก็เนี่ยผมวาดดาววาดดาววาดดาวดาวน่ายิ้มนะฮะทันไหมไม่ทันครับผม ลุงใบหนึ่งครับใบที่สี่ครับ ออกเลยไหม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  ออกเลยไหม อ่าโคฮารุครับผม ไม่เป็นไรครับโลสุดท้ายครับผมสองร้อยโลครับ พอแล้วฮะอิ่ม รับครับ ปุ้ม มาฮะ แล้วเราไปตีบวกกันแล้วผมมียี่สิบล้านนะผมน่าจะพออยู่นะครับ ก็เดี๋ยวที่เหลือไว้ไป อัพต่อแต่ว่าผมก็เน้นเปิดกาชานะครับผม โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไปกับยูกะชุดพละครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ